ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับพี่นีแล้วนะคะ ในที่นี้นะคะ มีใครเป็นสาวกของ SEWA บ้างคะ พี่นีรีบยกมือก่อนเลยนะคะ คนแรกเป็นสาวกของ SEWA จริงจังนะคะ แล้วตอนนี้คือพี่นีก็รีวิวไปแล้ว สอง ตัวนะคะ ซองสีแดงนั่นคือ Insum Essence นะคะ เบาสบายหน้ามากๆ แล้วก็กลิ่นหอมโสมเนี่ยแบบจัดเต็มไม่ fake เลยนะคะ ส่วนซองสีขาวก็คือ Age White Serum เซรั่มเข้มข้นนั่นเองนะคะ มีเมือกหอยทากด้วยนะทำให้ผิวหน้านุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นมากๆเลยค่ะ แต่พี่นีรู้สึกว่าพี่นียังขาดครีมตอนกลางวัน ซึ่งไอเราจะไปซื้อไซส์ใหญ่เนี่ย มันก็นะคะมันก็นิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ดีใจมากๆ เนื่องจากว่าเขาทำมันเป็นครีมซองเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึก day cream กันค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ มี เอส พี เอฟ ด้วยนะ แล้วก็ผสมสารสกัดจากกุหลาบด้วยค่ะ น่าสนใจมากค่ะ ติดตามกันนะคะนี่ค่ะทุกคนซองเขาจะเป็นสีแดงเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า SEWA Rose Whitening Day Cream เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นสูตรตอนกลางวันป้องกันแสงแดดได้ด้วย ผสม สาม อย่างร่วมกันเลยนะคะ นั่นก็คือ Moisturizer นะคะ Tone Up แล้วก็ ยู วี Protection ค่ะสำหรับ ยู วี ของเขานะคะเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกค่ะ พี เอ บวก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 ค่ะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะก็จะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เราใช้ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้าเรานะคะ ส่วนผสมแล้วก็วันหมดอายุอยู่ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับฝาเขานะคะจะเป็นฝาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งทุกรุ่นของ SEWA เนี่ยก็จะเป็นฝาใหญ่เหมือนกันนะคะ เนี่ยจะเป็น Insum Essence ก็เป็นฝาใหญ่แบบนี้นะคะ หรือว่าตัวเซรั่มเองก็เป็นฝาใหญ่แบบนี้เช่นเดียวกันคือแบบว่า love เลยค่ะ หลังจากที่เกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเข้าสู่ผิวแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีความวอกนะเมื่อกี้คือนี้บีบมาค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะ แต่เวลาทาหน้าจริงๆอะไม่ต้องใช้เยอะแบบเมื่อกี้นะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนี้จะลงครึ่งหน้านี้ก่อนนะคะ ลองให้เพื่อนๆดูก่อนเพราะว่าเขามีส่วนผสมของ tone up ด้วยเนาะเพราะว่า tone up ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นทันทีหลังจากที่ทานะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ เนี่ยทุกคนคือเขาเกลี่ย ง่ายมากลื่นปื๊ดไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะขออธิบายคุณสมบัติเพิ่มเติมของเขาไปด้วยนะคะ ระหว่างที่ทานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมที่ทาตอนกลางวันนะ เพราะว่าเขามีสารกันแดดผสมอยู่ด้วย เขามีส่วนผสมของกุหลาบค่ะ ตัวนี้ช่วยให้ผิวกระจ่างใสสดชื่น กระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ ตัวที่สองอย่างที่บอกเลยว่าเขาเด่นในเรื่องของโสมนะคะ โสมเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวเต่งตึง ผิวอ่อนกว่าวัย ผิวอ่อนนุ่ม แล้วก็ทำให้ผิวเราอะค่ะชุ่มชื่นขึ้นด้วย มีส่วนผสมของ Melaleuca Leaf Oil นะคะ ตรงนี้ถ้านี้ออกเสียงผิดนี้ก็ขออภัยด้วยนะนี้ไม่คุ้นชินกับคำพวกนี้จริงๆ ซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยทำให้ลดการอักเสบลดการเกิดสิว แล้วก็ช่วยลดความมันส่วนเกินได้ด้วยค่ะ อีกสารสกัดตัวนึงนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยละกันตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยฟื้นฟูผิวค่ะทำให้ผิวสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง ต่อไปอีกตัวนึงนะคะ ตัวสุดท้ายของเขานั่นก็คือ Fruit Extract นั่นเอง ตัวนี้จะช่วยปกป้องเซลล์ผิวที่ถูกทำลายค่ะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยเกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกที่นี้ใช้อันนี้ก็รู้สึกแบบทึ่งนะ แล้วก็ประทับใจด้วยเพราะว่าหลายๆตัวผสมกันมีทั้ง Moisturizer Tone Up แล้วก็กันแดดคือ สาม ตัวนี้ก็คือแบบหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเหนียวแล้วก็หนามากๆแน่ๆเลย แต่ว่าดูสิ มันไม่เหนียวไม่หนาเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่นี้ลองให้ดูก็คือผิวหน้าเราจะกระจ่างใสขึ้นมาแบบนิดนึง แบบเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่แบบว่าหลอกหรือว่าเฟคหรือว่าขาวเวอร์อะไรอย่างนี้เลย ไม่ได้ใช้ ทรี จี หรืออะไรเลยนะคะทุกคน อันเนี้ยไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนะคะ รีวิวเองด้วยใจเลย เพราะว่าแบบใช้แล้วก็ชอบติดใจจริงๆ นี่ใช้ตัวนี้ทดลองมาก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยสามสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็พบว่าแบบ มันดีจริงๆอ่ะ มันดีทุกตัวเลยทุกคน อันนี้ก็ทาคอด้วยนะคะ เพราะว่าคอเราก็ต้องการการป้องกันแสงแดดเนาะ แล้วก็เราจะหน้าตึงอย่างเดียวไม่ได้ค่ะทุกคน เราต้องคอตึงด้วยค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนผิวเขาอะจะดูคุณหญิงคุณนายขึ้นทันทีเลย อืม ถามว่าเหนียวไหม คือไม่ถึงกับเหนียวค่ะทุกคน ถ้าเอาว่าเหนียวนะ นี่ว่าตัวนี้อาจจะเหนียวกว่านิดๆนะคะ เพราะว่ามีตัว snail cream เนี่ยเขาจะเหนียวหนึบกว่านิดๆนะคะ ทาตอนกลางคืนถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรเหนียวๆมากก็ไม่ต้องทาหนานะคะ ทาบางๆ ทาบางๆ โอ๊ยไม่รู้จะรีบไปไหน ส่วนตัวนี้เนี่ยตอนกลางวันนะทาได้ ตัวนี้เองก็เป็นคนที่ไม่ชอบทาอะไรเหนียวเหนียวหนึบหนึบติดหน้า แต่ว่าตัวนี้ทาแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมันเหมือนผิวมันแบบฟูฟูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ อาจจะมีความชุ่มฉ่ำบนผิวหน้าบ้างนะคะ เงาเงาเล็กๆนิดๆนะคะ ตามแบบของเกาหลีเนาะ แต่ว่าเวลาทาแป้งลงไปแล้วอะค่ะทุกคน มันก็จะแห้งไปเลย คือมันก็จะไม่รู้สึกถึงความเหนียวเหนอะหนะอีกต่อไปนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าไปกับแป้งเลยนะคะ แล้วก็ซึมเข้าหน้าค่อนข้างเร็ว ตอนแรกที่เราทาเสร็จนะคะ ทุกคน มันจะมีความรู้สึกว่าแบบมันๆเยิ้มๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยพอทิ้งไว้แล้วพอเขาซึมเข้าผิวหน้าค่ะก็จะรู้สึกได้เลยว่าความมันตรงนั้นก็จะหายไปค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวที่นี่แนะนำนะคะก็บอกว่านี่แนะนำอีกแล้วนะเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆถ้าใครที่เคยใช้สองตัวนี้นะคะตัวโสมอินซัมเอเซนต์แล้วก็เซรั่มของเขามาแล้วนะคะจะแบบไม่ต้องพูดมากเลยอะคือตัวเนี้ยยังไงก็ใช้นะคะใช้ให้ครบเซตไปเลยค่ะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะพูดอีกทีนึงแต่อยากสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์เข้ามาได้นะคะ <laughs> อ่าสำหรับราคานะคะหนึ่งซองแปด มิลลิลิตร นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าใช้แล้วดีจังเลยอยากไปถอยไซส์ใหญ่นะคะเขาก็มี สามสิบ มิลลิลิตร นะคะอยู่ที่ราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะจัดโปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะก็หาซื้อกันได้เลยนะคะที่ Facebook นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของ SEWA นะคะก็มีอยู่ลองไปดูลองไปเลือกกันนะคะสำหรับวันนี้พี่นีไปก่อนแล้วค่ะคลิปหน้าเนี่ยจะมีเซรั่มหรือ essence หรือว่าครีมอะไรที่น่าสนใจพี่นีจะนำเสนออีกนะคะอย่าลืมติดตามชมกดติดตามกันไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะเราจะได้เจอกันทันทีหลังจากอัพคลิปนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ